สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยื้อไม่ไหว เสียชีวิตแล้ว ค่ายโพสเศร้ากลับบ้านกันไอ้เสือ ฉลามเสือนักมวยไทยดีกรีแชมป์เสียชีวิตแล้วในวัย ยี่สิบ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆมวยถึงกับเศร้า หลังแพทย์พยายามยื้ออยู่นานสำหรับฉลามเสือ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า ความเคลื่อนไหวกรณีฉลามเสือนายกเอท่าศาลา เจ้าของแชมป์ปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ขี่มอเตอร์ไซค์พาสายฝนไปเยี่ยมครอบครัว คือภรรยาและลูก แต่ถนนลื่นทำให้เสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง บริเวณทางระหว่างอำเภอท่าศาลา กับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อช่วงกลางดึกวันที่ สิบ พฤศจิกายน อาการสาหัสกะโหลกศีรษะร้าว ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อผ่าตัดด่วน ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมา ค่ายมวยนายกเอท่าศาลา ได้โพสต์ข่าวเศร้าว่า แฮชแท็ก น่าจะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป แฮชแท็ก ฉลามเสือ นายกเอท่าศาลา เสียชีวิตแล้วหลังจากประสบอุบัติเหตุ และได้รับการพักรักษาตัวมาระยะหนึ่ง หมอช่วยจนสุดความสามารถแล้วครับ แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องไว้ได้ ก่อนที่เมื่อคืนจะโพสต์ตามมาอีกว่า นายกเอนำทีมรถพยาบาล นำร่างนายประสิทธิ์ มัตตัน หรือฉลามเสือนายกเอท่าศาลา ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านสะบัวหมู่ที่ หก ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ ยังคงทำใจลำบากสำหรับญาติๆและเพื่อนพ้องแฟนคลับของเจ้าฉลามเสือ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ